สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv นะครับที่นี่ทีสปอร์ตครับบ่าย 2วันอาทิตย์เราเจอกันเหมือนเดิม
ครับผมวันนี้อยู่ผมครับจุ้ยคิวทองแล้วก็คุณบีแดมสิงห์นั่นเองนะครับ
ครับผมนะฮะรายการของเราต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้นะฮะฝนตกต้องระวัง ขับรถก็ห้ามแชท
ครับ
นะฮะ ห้ามโทรศัพท์
ห้ามโทรศัพท์ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายรูปตำรวจตอนถ่ายรูปด้วย
ห้า มแชท ตอนถ่ายห้ามถ่ายรูปตำรวจตอนตำรวจถ่ายรูป
ใช่เพราะว่าสมมติว่าคุณหยิบกล้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาผิดกฎหมาย
นะฮะ เอ้าแล้วเห็นเขาบอกว่าถ้าดู GPS
ผิดกฎหมาย
เหรอเอาละครับทีนี้นะได้หลงกันตายแล้วครับ
ครับ
<laughs>
เพราะว่าเขาจะบอกว่า
มันก็เป็นคนที่แปลกนะ
มัน ให้เกิดความกังวลไง การดู GPS เนี่ย
อ๋อ
ครับ
ก็คืออย่างน้อยคนเราต้องเป็นแบบกลับไป back to basic ก็คือว่าจะไปไหนก็ต้องศึกษาไว้ก่อน
อ่า ใช่นะครับ
เส้นทางต่างๆนะครับก็ดีฮะนะฮะก็ทำไปครับถ้าคิดว่าถูกต้อง
นะครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงแต่ผมว่าไอการที่แชทระหว่างขับรถเนี่ยควรจับเลยครับนะฮะแล้วก็จับไอคนที่แชทตอนเวลาเดินข้ามถนนด้วยนะฮะ
เหรอ
นั่นตัวอันตรายเลย
ไม่มันมีคำถามนะ ถามว่ามอไซค์เนี่ย ขับผ่านไฟแดงไป แล้วเราเป็นประชาชนผู้หวังดีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วเอาไปให้ตำรวจ
ก็เราถูกจับข้อ
แล้วสุดท้าย
โอ้โหเนี่ยมันวุ่นหมด
โอ้เยอะเยอะ
ตอนนี้มันที่วิเคราะห์เยอะมาก
อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงแรกกันนะครับในช่วงของ
นะครับ
คิว ทอง
Q Sport Update ครับ
คิสครับ
คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
Q Sport Update ครับโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
เราจะนำท่านไป ดูกับบรรยากาศในตอนนี้นะครับเพราะว่าใกล้แล้วนะครับในการแข่งขัน Six Red World นะครับชิงแชมป์โลก6แดงที่ประเทศไทย
ใช่นะครับซึ่งจะแข่งขันวันที่1ถึง6กันยายนครับที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ที่เดิมนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมพระราม 3นะฮะ
ครับ
ก็แข่งขันกันปีนี้เหมือนเดิมนะครับมี 48 คนจากทั่วโลกนะฮะรวมถึงคนนี้ด้วยก็จะมาอยู่นะครับ
ครับ ครับอยู่กับใครฮะ
อยู่ที่สนามแข่ง
อ๋อนะนึกว่าอยู่ผมดีนะ
นะฮะ ผมไอ้ครับโอ้โห
นะโอเคนะครับนี่บรรยากาศนะครับในงาน
ไว้หลังไมค์สิ
แถลงข่าวจับประกบคู่นะครับ
ครับผม
ก็มีบรรดาสื่อมวลชนให้ความสนใจเยอะครับไม่ว่าเป็นคุณเต้ยเดนิวก็ไปคุณโกเหรียญไทโฟก็ไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็นี่ครับท่านประธานในงานคือคุณสุวัฒน์
ก็
ลิปตพัลลภรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็นี่นักกีฬาไทยเรานะครับน้องไฟนุกสากลครับแล้วก็แมนนครปฐม
นี่บรรดานักกีฬาครับ
นะครับ
นั่นเนี่ยครับ
คนนี้ฮะคนนี้พิธีกรและพิธีกรในงานฮะนี่คุณสินธุคุณศิวงศ์ครับท่านนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดนะครับ
ชอบพิธีกรในงาน
เลยฮะ ผมชอบคนนี้มากกว่าฮะ
<coughs> พอแล้วฮะ
ผอ.ลาเซลนะครับ
ครับ นี่ก็การจับฉลากนะครับ เราจะได้เรียงของนักกีฬาไทยนะครับในกลุ่ม A นะครับก็คือต๋องสิทธิ์ชอยนะครับเจอกับมือระดับโลกแล้วกันนะฮะก็คือมาร์คเดวิสกับโดมินิกเดลแล้วก็เคนโดเฮอร์ตี้
ครับ
นะฮะเช็ครัชโยธินโยธารักษ์นะครับ
อ่า
แล้วก็กลุ่ม B นะฮะ
ครับ
หมูปากน้ำนพพลแสงคำครับเจอมาร์คเซลบี้ไมเคิลโคไมเคิลไวท์ครับ
อ่าครับ
นะฮะกลุ่ม C ครับไฟว์นครนายกเจอแบร์รี่ฮอว์กินส์นะฮะไรอันเดย์แล้วก็จิมมี่ไวท์ครับเจอจิมมี่ไวท์นี่น่าดูมาก
อืม ใช่คู่นี้น่าดูแล้วก็ผมเชื่อว่าไฟเนี่ยจะแทงอ่ะโชว์อ่ะ รายการเนี้ย
รูปร่างใกล้เคียงกันเลยนะ
ใช่นะครับ
ครับกลุ่ม D นะครับ F นครนายกนะครับเจอกับชอนเมอร์ฟี่โรเบิร์ตมิลกินนะครับสายนี้ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนกลุ่ม E นะครับ รัชพลผู้อบอ้อมเจอกับริกกี้วอร์เดนแมทธิวสตีเวนแล้วก็อเล็กซ์วอร์กเพื่อนรัก
ครับ
นะครับกลุ่ม F เนี่ยกฤษณัทเลิศสัตยาธรนะครับนุกสากลต้องเจอกับจอห์นฮิกกินส์แล้วก็มาร์ควิลเลียมนะครับ ส่วนกลุ่ม G เนี่ยแจ็คสระบุรีพบกับ สจวตบิงแฮมแล้วก็แกรมดอต ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยแมนนครปฐมนะฮะจะพบกับสตีเฟนแม็กควายเหลียงเวงโบแล้วก็โจแพรรี่นะครับ
อืม ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชตายนะครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ประกบคู่นะครับ A ถึง H เป็นที่เรียบร้อยนะครับ8กลุ่มเนี่ย
นะ
ก็มาวิเคราะห์เลยครับนักกีฬาไทยแต่ละกลุ่มนั้นเป็นอย่างไรโอกาสนี่ไปดูคู่ กลุ่ม G เนี่ยถ้ากลุ่ม G นี่แจ็คสระบุรีนะครับ
ครับ
ไม่รู้โอกาสเป็นอย่างไร
แจ็คค่อนข้างสายค่อนข้างดี
นี่กลุ่ม A ก็มีรัชโยธินครับกลุ่ม B ก็เป็นนพพลแสงคำนี่ครับหมูปากน้ำนะครับกลุ่ม D นี่ก็
โอ้โหวันนี้
เทพชยาอุ่นหนู กลุ่ม F
คือถ้าไม่นับ
ครับ
ชอนเมอร์ฟี่เนี่ย เอฟชนะได้ทุกมือเลย
ครับ
นะครับเจ้าพ่อหกแดง
คือผมว่า ในความรู้สึกอ่ะคือนักกีฬาไทยเนี่ยชนะได้ทุกมือ ถ้ามีความพร้อม นะครับและที่สำคัญอย่าง ปีแล้วเนี่ยนักกีฬาหลายคนเนี่ยนะครับก็พร้อมเกินไป
ครับ
พร้อมจนเช้าเลยอะไรเงี้ย
คือซ้อมฮะตื่นมาซ้อมตั้งแต่7
ครับ
โมงไม่เอานะครับครั้งนี้ไม่ต้องซ้อมตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว
ครับ
ผมตกใจมากเลยฮะตื่นมากำลังจะไปกินข้าวนะตื่นมาซ้อมแล้วบางคน
โอ้โหเนี่ย้
โอ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นคุณบีตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับโอ้วันนี้โอจะเจอเคนโดตี้นอนไม่หลับ
<laughs> ใช่ คือถ้านอนไม่หลับมาบอกพี่ครับพี่โบกเดียวเท่านั้นแหละครับหลับแน่นอนครับ
ครับ เลยฮะไม่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะบอกคุณโอ๋อะ
อ๋อ นะไอ้นั่นก็ตัวน้อยไม่หลับอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่กว่าจะบิดแล้วก็กว่าจะที่สปอนเซอร์
ครับ
นะฮะแล้วเขาจะมารวมกันได้แล้วก็เขาทำรายการแบบนี้ต้องติดต่อนู่นนี่มันยากเพราะฉะนั้นอย่าทำลายโอกาสด้วยมือคุณเองนะฮะ
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยคือในปีนี้เนี่ย
ครับ
คือ มันมีโอกาสที่จะหลุดไปตั้งแต่ว่ามีปัญหาภายในประเทศไทย
อืม
นะครับความไว้วางใจมันไม่เกิดขึ้นแต่ว่าภายใต้การนำของคสช.เนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มันกลับมา
กลับมาจนได้นะฮะใช่ใช่
ทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ต่างประเทศเนี่ยไว้ใจแล้วก็ทำให้รายการนี้มันเกิดขึ้นใหม่ นะครับก็ถือว่า
ถูกต้องครับตอนแรกเกือบหลุดนะครับเพราะว่า
ใช่
PCT เราอะหลุดไปแล้วหนึ่งรายการนะครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาแล้วปีนี้เพิ่มเงินรางวัลด้วย
ครับ ก็เป็นห่วง ใช่จาก6 ล้านเป็น8ล้าน
อืม ใช่ครับ
นะครับสำหรับผู้ชมครับที่จะเข้าไปครับก็300 บาทนะครับ
ครับผมดูได้ทั้งวัน
ดูทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนไปที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ครับก็ต้องบอกว่าอากาศนะครับเย็นสบายในห้องแข่งขันนะครับ
ครับ อืม ใช่ใช่นะห้ามเข้าไปนอนนะฮะ
<laughs>
<laughs> เพราะอากาศของโต๊ะสนุกค่อนข้างดีนะครับที่นั่น
ครับ
ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะก่อนหน้าจะไปแข่งขันในการนี้นะครับก็จะเดินทางไป สู้ศึกชิงแชมป์6แดงเอเชีย
ถึงแชมป์เอเชีย
ครับ
นะครับก็มี2คนก็คือน้องไฟบุญยฤทธิ์กับน้องนุกสากลรองแชมป์
ครับผม ครับ
AP Honda 6 แดงชิงแชมป์ประเทศไทยนี่ครับ
อืม
ก็เป็นภาพชิงชนะเลิศครับคู่นี้ครับเป็นชิงชนะเลิศ ที่สนามลพบุรี
ครับคนเยอะมาก
นะครับ
นี่รถถังครับลีลาเนียนจริงๆวันนั้นเนี่ยทั้งสองคนนี้แทงกันได้แบบ15แดงนะครับเบรกกันกระจายเลยครับถึง5เฟรมด้วยกันนะครับ
อืมครับ
ก็ถือว่าหวังว่า6แดงเนี่ยมันสั้นกว่าแล้วไฟค่อนข้างมีความถนัด นะฮะเกิดมาจาก6แดงนะครับ ก็เหลือในเรื่องของความรอบคอบ
ใช่ฮะ
ต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้
อยู่ที่สมองฮะ
นี่ครับลูกทีเด็ด
โอ้อย่างนี้
ลูกสับปะกง
ทีเด็ดไม่ไหวนะลูกแบบนี้
เอ๊ะทำไมไฟเอาลูกถนัดของพี่ไปใช้นะลูกนี้
ครับ
นะฮะตบหลุมนู้นลงหลุมนี้ครับ
เนี่ย
คนนี้น่าสนใจครับ
คนนี้เนิบๆเรื่อยๆครับนี่ครับ
แม่นมากช่วงนี้ชั่วโมงนี้นะครับเริ่มต้นทีมชาติช้าไปนิดนึงแต่ไม่มีอะไรช้าเกินไปนะครับนุกก็น่าจะยืนหยัดรักษาตัวดีครับอยู่ช่วยทีมชาติอีกเป็น10 ปี
ปีนี้25ใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นเพศพอดี
อ๋อก็เบญจเพสเนี่ยอาจมีทั้งข้อดีและข้อเสียไง
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่โชคดีลัคกี้ของนุก
อืม
ครับอาจจะคว้าแชมป์6แดงชิงแชมป์โลกก็ได้ไม่มีใครคาดคิดนะครับ
ใช่ ครับ นี่ก็
แต่คนนี้ผมว่าผมคิดเหมือนกันนะเขาก็ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์เหมือนกันนะ6แดงเนี่ยเพราะว่าเขาประเภทมือไฟฟ้าไง
ใช่ครับเขาน่าสนใจแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่าลืมเช็คโปรแกรมของตัวเองก่อนที่จะลงทำการแข่งขันทุกครั้งนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ผมเชื่อว่าไฟฟ์น่าจะโตขึ้น
ครับ
กว่านี้อีกเยอะเลยนะฮะหลังจากที่ต้องตกรอบ6แดงแบบไม่ได้สู้มาครั้งที่แล้ว
โตละ18แล้ว
นะฮะก็18นะฮะก็ครั้งที่แล้วมาแข่งไม่ทัน
นะ
<laughs> นะเอาละพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับช่วงของคุณศักดารัตนสุบรรณครับ